สวัสดีค่ะ สวัสดีทางช่อง YouTube นะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทางช่องเจ๊พัดพารวยนะคะ ช่องบ่าวเส Channel นะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้เจ๊พัดจะมีแนวทางของลาวหวยฮานอยนะคะ ฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนางวดที่แล้วไม่เข้านะคะ แต่เจ๊พัดบอกว่าเลขมันจะเบิ้ลสำหรับลาวพัฒนานะคะ ตรงนี้นะคะ ลาวพัฒนา วันนี้รู้สึกว่า วันนี้ก็เหมือนจะเบิ้ลอยู่นะ แต่ก็ไม่เด่นชัดมากเท่าไหร่ ไม่เด่นชัดมากเท่าไหร่ ลาวพัฒนาวันนี้เจ๊พัดลังเลเด้อ จุดธูปบนบ้านงวดที่แล้วได้206นะ ไอ้209 209แต่ไม่ได้ตามเลย ได้แต่บน99เจ๊พัดได้99งวดที่แล้ว เพราะว่าคิดว่าเลขมันน่าจะตองเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เพราะว่าดาวมันค่อนข้างจะหลายตัวมากที่มันเด่น มันค่อนข้างจะหลายตัวมากที่เด่น เด่นเยอะมากสำหรับฮานอยนะคะ ฮานอยวันนี้ เมื่อวานนี้ฮานอยก็เข้าแต่ว่าไม่ได้เข้าตัวเจาะนะคะ เข้าวิ่งตัวลูดไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่เนาะค่ะ เข้าตัววิ่งตัวลูดแต่ตัวเจาะไม่เข้า ให้ไป0แล้วก็9ที่จริงเจ๊พัดก็เสียดายเลข2นี้บอกตรงนะ2แรงมาก2นี้ถ้าใครชอบ บางครั้งเจ๊พัดไม่ได้ให้นะ ไม่ได้ให้ในนี้ แต่ว่า2นี้บอกตรงว่าแรงมาก ยันรัฐบาลไทยอะค่ะ2แรงไปยันรัฐบาลไทยเลยเลข2เขาได้ตำแหน่งดีมาก ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ทางช่องเจ๊พัดพารวยแล้วก็ช่องบ่าวสี Channel นะคะ เจ๊พัดให้เป็นแนวทางนะคะ ส่วนเลขจะออกตัวไหนเจ๊พัดกับบลูเด้อค่ะ พี่น้องไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเลขจะออกตัวไหนให้ไปตามสูตรคิดสูตรคำนวณ ให้ไปตามแนวทางเนาะค่ะเนาะให้เป็นแนวทางนะคะ มาไม่มาไม่รู้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะท่านผู้ชม ถ้าใครมีลางสังหรณ์เหมือนกับว่ามื้อนี้คือจังมักเลขตัวเนี้ย เหมือนชอบเลขตัวนี้ก็จัดเลยนะคะ เพราะว่าบางครั้ง ตัวเราเองย่อมเป็นแบบว่า วันนี้ก็เหมือน2นี่ก็สวยนะคะสำหรับฮานอยวันนี้ สวยมาก แต่วันนี้เจพัดเลือก3กับ7นะคะ3กับ7เพราะว่าโดดเด่นค่อนข้างจะล่างล่างก็เด่นบนก็เด่น แล้วก็พิเศษมันโดดเด่นหลายตัว เราจับมาเฉพาะ2ตัวอย่างนี้มันก็เลยเหมือนกับว่า เอาจริงๆฮานอยพิเศษนี่2ก็เด่นนะคะ เด่น2แล้วก็เด่น3ด้วย เด่น2แล้วก็เด่น3ด้วยนะคะฮานอยพิเศษฮานอยพิเศษ ดูก่อนวันนี้มีเบิ้ลไหมน่าจะเบิ้ลนะคะฮานอยพิเศษนี้น่าจะเบิ้ลนะ น่าจะมีเบิ้ลนะ33 55 22อะไรอย่างนี้นะคะฮานอยพิเศษนะ ดูแล้วน่าจะมีเบิ้ลนะคะสำหรับฮานอยพิเศษ น่าจะมาล่างเบิ้ลน่ะ น่าจะมา33นะ ตัวเบิ้ลนะ33 55 22แต่ก็ไม่แน่นะคะ เจพัดดูตามดาวตามดวงนะคะ ตามดวงดาว แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะยังไงนะคะ34 34นี้ก็มาได้แต่ว่าไม่ได้ลงในนี้นะคะ34นี่ เพราะว่ามันจะตอนแรกก็เขียน34ทั้งเสียดาย38แต่ดูไปดูมาเหมือนกับ34นี้จะสวยล่างนะคะล่าง เจพัดให้นะคะ พิเศษให้วิ่ง3ปกติวิ่ง1 VP วิ่ง7ส่วน VIP นี่ล่างน่าจะมา6นะล่างน่าจะมา6พิเศษน่าจะเบิ้ลนะคะ พิเศษน่าจะมีเบิ้ลนะ ถ้าเบิ้ลน่าจะล่างนะคะ เบิ้ลล่างบนนั่นแหละ แต่ว่าเจพัดแต่ดาวมันเน้นล่างมากกว่าบน ตัวเบิ้ลนะคะ ดาวมันเน้นล่างมากกว่าบน แต่ว่าเราก็บนล่างแล้วซื้อเลขก็ต้องบนล่างเนาะค่ะเนาะเจพัดก็ไม่ได้รู้มากขนาดนั้น คืออ่านตามดาว แต่ไม่รู้ว่าดาวจะหลอกดาวหรือเปล่านะคะ ดาวจะหลอกหรือเราจะหลอกดาวนะคะ ตรงนี้นะคะ 35ก็สวย แต่ไม่ได้ให้นะคะ ฮานอยนะคะ ฮานอยวันนี้ วันที่ 26 สิงหาคม 65 นะคะ เจ๊ภัทรให้วิ่งรูดที่ 3 แล้วก็ 7 แต่ 2 นี่ใครชอบ 2 รูดเลยนะคะ 2 สวยมาก พิเศษ 2 มาได้ทุกหน่อยเลย บอกตรง 2 มาได้ทุกหน่อยเลย เด่นตลอด แต่เจ๊ภัทรให้พิเศษ 3 ปกติ 1 VIP 7 นะคะ แต่บางครั้งมันก็จะสลับกันบ้าง แต่ว่าเจ๊ภัทรเล่นแบบนี้จริงๆ เข้ากับเขาบ่เข้ากับเราจะไปวิ่งหลายตัวก็ไม่ได้นะคะ วิ่งรูดน่ะ เจ๊ภัทรจับคู่ให้สำหรับ 3 นะคะ 31 30 38 นี่คือจับคู่ แต่จริงๆอ่ะชอบ 35 แล้วก็ 34 ด้วย 32 23 นี่ก็มีเขียนไว้นะคะ ส่วน 7 ก็จะมี 1 7 2 7 4 7 นะคะ ส่วนเลข 7 ก็จะมี 1 7 2 7 4 7 ที่จริง VIP นี่ล่างนี่ 6 ล่างนี้น่าจะ 6 บนน่าจะ 7 3อ่ะ 3 กับ 2 นี่แรงวันนี้พิเศษล่างนี้รูดน่าจะ 33 เลยนะ เลขล่างพิเศษนะ น่าจะเบิ้ลนะคะ น่าจะเบิ้ล น่าจะเบิ้ล แต่ว่า 3 นี่แรงมาก 3 น่าจะจริงๆนะ จดไว้ก่อน เดี๋ยวจะลืม ตัวเองจะลืมซื้อ บางครั้งลืมนะจริงๆ เพราะว่าเวลาดูอย่างเงี้ย ดูดาวตรงที่เจ๊ภัทรคำนวณในนี้ใช่ไหมคะ คำนวณไว้เนี่ย บางทีก็ลืมเด้อค่ะ ลืม เจ้าของอะลืมซื้อก็มีคือกัน พิเศษ พิเศษนี่เบิ้ลเลยนะคะ เบิ้ล พิเศษนี้มีเบิ้ล แล้วเน้นล่างด้วย ล่างเบิ้ลด้วย เจ๊ภัทรพิเศษ รูด 3 เผลอๆ 2 มาด้วยแหละ เผลอๆจะมา 2332 นะ พิเศษ ปกติรูด 1 VIP นี่ ล่างรูด 6 บน 7 แต่ว่ามันเสี่ยงเกินไปนะคะ อย่าเลียนแบบ วิ่งตัวเดียวไปรูด เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตรงนี้ นี่เนาะค่ะเนาะ ฮานอยวันที่ 26 สิงหาคม 65 นะคะ เจ๊ภัทรนะคะ สูตรคำนวณนะคะ สูตรคำนวณเลขจะออกตัวไหนเจ๊ภัทรไม่รู้นะคะ ให้ตามให้เป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เจ๊ภัทรให้เป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม จะออกตัวไหนไม่รู้เราใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังใช้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะ พิเศษเจ๊ภัทรให้วิ่งรูด 3 ปกติรูด 1 VIP รูด 7 นะคะ แต่บางครั้งมันก็จะมีสลับกันบ้างเด้อค่ะ อันนี้เจ๊ภัทรเฮ็ดแบบว่าเจ๊ภัทรรูดเองเฮ็ดเองเนาะค่ะ จะเน้นที่ 3113 นะคะ แล้วก็ 2723 นะคะ ตรงนี้คือเน้นตรงนี้ เลข 2 ใครชอบก็สวย 2 ก็สวย ตัดอกตัดใจ ตัดอกตัดใจนะคะ ระหว่าง 2 กับ 7 เนี่ย ตัดอกตัดใจอยู่ตั้งนานนะคะ ดูนะคะ ตรงนี้ชัดไหมคะ โอเคนะ ฮะ โอเคนะคะ ตรงนี้นะคะ สำหรับฮานอยนะคะ วันนี้นะคะ ฮานอยวันนี้ ค่ะ เราก็มาต่อกันที่ลาว ลาวนี่บอกตรงลาวเจ๊ภัทรไม่ค่อยมั่นใจนะลาวเนี่ย งวดที่แล้วก็รู้แต่ว่ามันน่าจะเบิ้ลนะ งวดที่แล้ว งวดนี้มันก็เหมือน เดี๋ยวนะ นี่ไม่ใช่ลาว เดี๋ยวดูผิด งวดที่แล้วนี่รู้แต่ว่ามันเหมือนจะเบิ้ล เขียนเข้าไปก็ระวังเบิ้ลอย่างนี้นะคะ เขียนเข้าไปในไลน์กลุ่ม แต่ไม่ได้เจาะให้นะว่าเบิ้ลตัวไหน เพราะว่าดาวมันไม่มีตัวโดดเด่นเลย วันนี้ 2 ก็สวย 9 ก็สวย 0 ก็สวยนะคะ วันนี้ ลักษณะจะมาคล้ายๆเดิม ลักษณะจะมาคล้ายๆตัวเดิม 2 ก็สวยนะคะ วันนี้ 2 สวย 0 เจ๊ภัทรก็ไม่รู้จะเลือกอะไรดี ราชาเป็นตนุ เลข 5 มันไม่มาสักที มันเป็นตนุนะ แต่มันไม่มา ราชาเป็นตนุ เป็นกัมมะด้วย ได้ตำแหน่งมาตรฐานเป็นเกษตร ตนุเกษตร แต่ว่าไม่มา สำหรับเลข 5 นะคะ เลข 5 นี่มันลัคนาอยู่ที่เลข 5 นะ มันไม่มาสักที แต่ว่าทลิโทอ่ะ มันเป็นเลข 9 กับนวางเลข 9 แล้ว 1 ก็เป็นทลิโท 1 กับ 2 นะคะ 1 กับ 2 นี่ เข้าหากันแล้วด้วย 0 ก็สวยอีกตัวหนึ่ง ลาวนี่ ให้ไปเลย 4 ตัวดีไหมเนี่ย <laughs> ให้ไป 4 ตัวซื้อหวยชุดเลยนะคะ หวยชุด 4 ตัว วันนี้น่าจะมีเหมือนจะคล้ายจะเบิ้ลนะ แต่ว่ามัน งวดที่แล้วมันลัคนามันจะดาวจะเบิ้ลเลยนะ เลขตองมาเต็มเลย แต่งวดนี้มันจะมีอยู่ที่ข้างล่างทศมลักษณ์นะคะ มันจะมี 55 อยู่ กับเลข 0 จะมี 44 แล้วก็ 55 ตรงนี้มันเหมือนจะเบิ้ล ก็2ก็สวย 2552ไม่เป็นไร ก็ให้เลขวิ่งรูดนี้ งวดนี้นะคะลาวพัฒนาเจภัทรงวดที่แล้วให้แค่ตัวเดียวแต่งวดนี้มันทำไมมันตัดใจไม่ได้นี่ ก็เอาไปเลือกเอานะคะเลือกเอาเป็นแนวทางนะคะวันนี้ เยอะตัวเลขค่อนข้างจะเยอะ2นี้มันสวยอะ902แล้วค่ะเจภัทให้เลือกเอาเจภัทจับคู่ให้90 92 95 02 12 52เลข3ตัวมี915 513เนาะค่ะเนาะนี่แล้วค่ะเน้นสุดคือ12ลาวนะคะ เน้นสุดคือ12งวดนี้มัน ไม่มั่นใจนะคะไม่มั่นใจเท่าไหร่ ตรงนี้นะคะมันเหมือนจะมาตัวเดิมอ่ะเจ๊ภัทไม่ค่อยเล่นตัวเดิม ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ น่าจะมาตรงนี้แหละ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ เลข3ตัวนะ เนี่ย321อีกตัวเนาะค่ะเนาะ321เนาะค่ะเลข3ตัว มันสวย2112วันนี้นี่เด่นมากเลยนะคะวันนี้เด่นมาก2112ตรงนี้นะคะตรงนี้ลาวนะคะวันนี้ลาว เหมือนจะเบิ้ลแต่ว่าไม่เด่นมากไม่น่าจะเบิ้ลมั้ง น่าจะ มาตัวเดียวกันน่าจะเป็นบนเป็นล่างมากกว่า นะคะ น่าจะมาเป็นบนเป็นล่างมากกว่าวันนี้ ชัดนะคะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ค่อนข้างจะหลายตัว ให้เลขหลายตัวนิดนึง ให้เลขหลายตัวนิดนึง ดาวไม่ค่อยจะเด่นเหมือนฮานอยวันนี้ฮานอยดาวเด่นดีมากเลย ฮานอยนี่เบิ้ลที่พิเศษนะคะ ถ้าไปก็อย่างมากก็พักปกติล่าง แต่ว่าดาวเน้นเลขเบิ้ลที่พิเศษนะคะสำหรับฮานอยค่ะสำหรับคลิปนี้วันนี้นะคะแนวทางฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะของเจภัทนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ ไม่เจภัทบ่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหนนะคะให้เป็นแนวทางนะคะ ค่ะสำหรับใครชื่นชอบนะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องบาวเส Channel นะคะแล้วก็ช่องเจภัทพารวยนะคะเนาะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ